เรื่องผีเฝ้าศาลที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในเมืองจีนได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งจะตกงานมา มาขออยู่อาศัยในศาลเจ้าพร้อมกับบอกว่าจะขอทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและดูแลรักษาความสะอาดของที่นี่ให้เพื่อแลกกับที่พักและอาหารในแต่ละวันหลวงพ่อที่เป็นคนดูแลหลักๆจึงได้ยอมให้คนคนนี้เข้ามาดูแลที่นี่เพราะในช่วงนั้นหลวงพ่อไม่ค่อยมีเวลาที่จะเดินทางมายังศาลเจ้านี้บ่อยๆอีกทั้งดูแลคนก่อนเพิ่งลาออกไปท่านจึงคิดว่าถ้าที่นี่มีคนมาดูแลเหมือนก่อนหลวงพ่อคงไม่ต้องมาที่นี่บ่อยๆหลังจากนั้นหลวงพ่อจึงบอกกฎเกณฑ์ของการอยู่ที่นี่ให้เขาฟังคร่าวๆว่าเขาต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันส่วนเขาก็รับฟังและรับปากจะปฏิบัติตามเป็นอย่างดีจนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์เขาเองถึงจะมีความคุ้นชินกับสถานที่แห่งนี้และที่สำคัญจากการที่เขาทำความสะอาดที่นี่บ่อยๆมันจึงทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วที่นี่มีของมีค่ามากมายซึ่งของมีค่าพวกนั้นเหมือนเป็นของโบราณที่น่าจะมีมูลค่าสูงและเขาก็คิดว่าของมีค่าค่อนข้างเยอะถ้าหายไปสักชิ้นสองชิ้นก็คงไม่มีใครจำได้พอเขาคิดได้แบบนั้นกิเลสตัณหาที่อยู่ในใจของเขาจึงทำให้เขาวางแผนว่าคืนนี้เขาจะลองขโมยของจากศาลเจ้าแห่งนี้แล้วเอาไปขายเพื่อจะนำเงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในขณะที่ศาลเจ้าปิดเขาก็เดินเข้าไปยังโบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งพอเดินเข้าไปในโบสถ์ได้เขาก็เดินตรงไปในสิ่งที่เขาอยากได้ในแบบที่คุ้นเคยกับสถานที่มากๆเขาจัดการเก็บเอาสิ่งของที่อยากได้ใส่กระเป๋าประมาณ สามถึงสี่ ชิ้นจากนั้นเขาก็หันหลังกลับเดินออกจากโบสถ์ในระหว่างที่เขาหันหน้าไปมองยังประตูโบสถ์สายตาแวบแรกที่เขามองเห็นก็คือเหมือนมีคนมายืนอยู่หน้าประตูโดยคนคนนั้นมีลักษณะเหมือนนักรบจีนโบราณยืนถือดาบจ้องมองเขาอยู่ตอนนั้นเขาจึงรีบขยี้ตาทันทีแล้วพอลืมตามองมาอีกทีเขาก็เห็นว่าไม่มีใครแล้วเขาจึงตัดสินใจรีบเดินออกจากโบสถ์ไปแต่ในขณะที่เขากำลังจะเดินหนีนั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามมาแต่พอเขาหันหลังกลับไปเขาก็มองไม่เจออะไรจากนั้นเขาจึงหันหน้ากลับมาเพื่อจะเดินหน้าต่อแต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อคนที่เขาเห็นแวบๆเมื่อสักครู่ตอนนี้ผู้ชายคนนั้นได้มายืนขวางทางเขาพร้อมกับเอาดาบชี้มาพอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกกลัวมากเนื่องจากว่าคนคนนั้นจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ดุดันเขาจึงจ้องมองไปที่ผู้ชายคนนั้นจึงได้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นตัวสูงมากเขาใส่ชุดนักรบโบราณที่เป็นชุดเกราะในมือถือดาบใบใหญ่ใบหน้าของเขามีหนวดมีเคราและมีดวงตาที่แดงมากผู้ชายคนนั้นจ้องมองมาที่เขาพร้อมเดินตรงมาหาเขาอย่างรวดเร็วซึ่งพอเขาเห็นท่าไม่ดีเขาจึงวิ่งหนี และเขาเลือกที่จะวิ่งไปทางหลังศาลเจ้า เขาวิ่งหนีไปจนถึงทางตัน ในระหว่างนั้นเขากลัวมาก เพราะเขาไม่สามารถวิ่งหนีไปทางไหนได้แล้ว และที่สำคัญผู้ชายชุดนักรบคนนั้นก็เดินมาประชิดตัวเขาแล้ว แถมยังเอาดาบชี้หน้าเขาก่อนที่จะเงื้อดาบไปฟันที่แขนของเขาสุดแรง จนทำให้แขน ฝั่งที่เขาถือของที่ขโมยมานั้น ขาดไปในพริบตา ในตอนนั้นเขาร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด จนทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้น รีบวิ่งเข้ามาทางหลังศาลเจ้า เพื่อมายังจุดที่ได้ยินเสียงร้อง ซึ่งพอคนมาเห็น ซึ่งพอได้มาเห็น ทุกคนก็ตกใจกับสภาพนั้นมาก เพราะภาพที่เห็นคือ คนเฝ้าศาลนอนหมดสติ โดยมีแขนของเขา ขาดจมกองเลือดอยู่ข้างๆ มิหนำซ้ำ ทุกคนยังเห็นกระเป๋าใส่ของมีค่าจำนวนหนึ่ง วางอยู่ข้างๆด้วย หลังจากนั้นคนที่วิ่งมาดูจึงรีบแจ้งหลวงพ่อทันที ซึ่งหลวงพ่อก็สั่งให้คนพาเขาส่งโรงพยาบาลก่อน จนกระทั่งหมอรักษา และเขาฟื้นขึ้นมา เขาก็ตะโกนโวกเวกโวยวาย เหมือนคนเสียสติ และเหมือนกับว่ากลัวอะไรสักอย่าง อาการเช่นนั้น จึงสร้างความมึนงงให้กับผู้พบเจอเป็นอย่างมาก แต่ตอนนั้นหลวงพ่อก็เดาเหตุการณ์ได้ว่า เขาได้ไปเจอกับอะไรมา หลวงพ่อจึงบอกกับคนที่พาไปส่งโรงพยาบาลว่า เขาน่าจะเจอกับยวนกุย โดยยวนกุยนั้นเป็นหนึ่งในวิญญาณที่เฝ้าศาลเจ้าแห่งนี้ จริงๆแล้ว วิญญาณชนิดนี้เป็นนักรบ หรือผู้ปกปักรักษาแผ่นดิน แต่ด้วยความผิดบาปในหน้าที่ต่างๆ จึงทำให้เขาต้องกลายมาเป็นวิญญาณที่คอยเฝ้าศาลเจ้านั่นเอง และหลวงพ่อยังบอกต่ออีกว่า มีคนเคยเจอยวนกุยบ่อย แต่คนที่เจอนั้นไม่เคยทำอะไรผิด เหมือนอย่างเช่นคนคนนี้ นั่นจึงทำให้ยวนกุยไม่เคยทำอะไรคนอื่นๆเลย จึงไม่ต้องกลัวอะไร เพราะยวนกุยไม่เคยทำร้ายคนคนไหน นอกจากคนที่ขโมยของ เหมือนคนคนนี้